โอเคขอบใจมากนะเอาตะเกียบมาด้วยอุ้ยมาม่าอะไรเนี่ย
สีเหลืองหมดแล้ว
ฮะ
สีเหลืองไม่มี
โอ้ยเอามาม่าอะไรเนี่ย
ไม่เอามาถามเขาก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเอาถุงอื่นมาดูหน่อยดิเอาถุงอื่นมาดูหน่อย
นี่
โอ้
พี่เมย์ต้มประมาณสีเหลืองหมดแล้วค่ะ
สีเหลืองหมดแล้วเหรอ
ใช่
เอาไข่เอาไข่ใส่นะเอาไข่ใส่แล้วก็ไปเวฟนะ
โอ้ค่ะ
โอเค ให้น้องหวานไป ทำมาม่าให้กินดูสิ มาม่า รสรส รสต้มยำหม้อไฟ <laughs> ทำมาเสร็จแล้วก็ไม่มีไข่ไม่มีอะไรเลย วันนี้เมย์ไม่อยู่ครับ จะมาบอกข่าวว่าเอ่อ ตอนนี้ผมมี TikTok แล้วนะครับ ที่ แอท เสกโลโซ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ Hello Patrick how are you เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตมาครับก็เลย มานั่งกิน มาม่ากับคุณการเขาการเขากินพิซซ่า <laughs> จี ไอ้จี เป็นไงบ้าง <laughs> จีสบายดีนะคิดถึงนะน้อง มาหาพี่บ้างนะคิดถึง ไอ้จียังไม่นอนอีก วันนี้เพิ่งไปเล่นที่งานเกษียณอายุกรมชลประทานนะครับก็มีความประทับใจเป็นอย่างมาก ก็ ไปเล่นกับวง มีวง พี่แจ๊ดอิซึนนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้เจอผมนานแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกัน นะครับ TikTok นะครับอย่าลืม TikTok นะ แอท เสกโลโซ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไหนดูสิไหนไหนพี่ขอดูหน่อย
ทำไมต้องมีแอดด้วย
เออนั่นสิทำไมมีแอดด้วยอ่ะ
เสียเวลา
ตรงที่มีแอดหรือเปล่า
ไม่หรอก แอดเต็มมันบอกมันไม่มี
เอาอย่างอื่นมาดูหน่อยไปอันอื่นมีไหม
หมดแล้วค่ะอันนี้สอง
เออเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีปลากระป๋องป่ะปลากระป๋อง
ปลา พี่ อะไรนะพี่เมย์ทอดเมื่อกี้เหรอ
ปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องมีป่ะ
ไม่รู้หรอกเรียกปอน
กินข้าวกับปลากระป๋องก็ได้หรือกินข้าวกับปลากระป๋อง นอนไม่หลับครับพี่เสกทำไมนอนไม่หลับครับขอให้นอนหลับฝันดีนะจีจีอยู่ไหนมันคอมเมนต์ในไอ้จีมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้เล่น เล่น Facebook ด้วยนะ ผอมลงนิดหน่อยครับเพราะว่ากินน้อยลง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าตัวแสบมาแล้วตัวแสบมานี่มา
มันมาหมดแล้ว
ตัวแสบ โอ้โหมันกินข้าวเขาหมดเลย มาม่าสไปซี่ชีสอันนี้ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้จัก
เรื่อง
วันนี้ไปเล่นที่ เมืองทองเมืองทองธานีมาครับ Challenger ห้อง Challenger มา ก็คนก็สนุกดีนะครับอายุเยอะแล้วก็มาร้องเพลงกันแบบ คนที่อายุเยอะแล้วนะครับ พี่ก็กินน้ำเยอะนะแต่ว่าปากแห้งเหลือเกินวันนี้กินน้ำไม่พอถ้าทางจะกินน้ำไม่พอ สวัสดีไปถึงพี่น้องชาวต่างประเทศด้วยนะครับตอนนี้คง เวลาประมาณสัก ไม่กี่โมงอะตอนนี้ต่างประเทศกี่โมงครับตอนนี้ใครอยู่ต่างยุโรปบ้าง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อืม ยุทธน้องยุทธยังไม่นอนอีกเหรอ โอ้โหน้องยุทธนอนดึกเว้ย หืม ปลากระป๋องก็ได้ปลากระป๋องมีปลากระป๋องปะ เออเอาแกะไปปอนปลากระป๋องมาให้หน่อย ให้น้องหวานเขาไปทำ มาม่ามาก็เป็นมาม่ารสนี้ ต้มยำหม้อไฟ ก็เลยกินไม่ค่อยได้ไม่ไม่ไม่รู้จักแล้วมาชิมแล้วรู้สึกไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ อืม พี่ก็เลยให้เขาไป ให้เจ้าปอนไปทำ ไอ้ปลากระป๋องมา วันนี้ไม่ไม่ร้องเพลงครับวันนี้น้องบีมบีมยังไม่นอนเหรอเนี่ยโอ้โหทำไมบีมนอนดึกจัง อืม สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สำหรับทุกคนนะครับขอให้มีความสุขนะครับคุณกิตติพัฒน์ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ที่ไลฟ์นี่ก็เพราะบอกข่าวว่ามี TikTok แล้วนะครับมันไม่ต้องบอกแอดใช่ไหมกัน แต่ว่าแต่ว่าเจ้า เจมมันทำมีแอดด้วยนะ เสกสรรหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ไอ้เสกโลโซหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับ เจ๋งเจ๋งว่าไงยังไม่นอนเหรอเจ๋ง โอ้โหลูกน้องเก่ามาเต็มเลยเนี่ยลูกน้องเก่าขอบคุณที่ยังรักกันนะ ฝากคิดถึงหนึ่งด้วยนะ หนึ่งเอ่อเสกโลโซหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะ ผมจะไลฟ์ใน TikTok นะครับ ก็จะพยายามไลฟ์ก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วก็บอกเรื่องอัปเดตเรื่องของชีวิตยุทธนั่งฟังเพลงอะไรตัดใจไม่ลงเหรอน้องอืม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ ใครนอนดึกๆมาคอมเมนต์หน่อยแล้วอยู่ที่ไหนกันบ้างครับอยู่ที่ไหนกันบ้าง จะเรียกลุงเลยเรียกพี่ก็พอแล้ว <laughs> บอกสวัสดีครับลุง สมุทรสาครเหรอครับเดี๋ยวคงได้ไปนะครับ อ๋อน้องแซนพี่เสกโลโซ ผมติดตามพี่เสกแล้วครับขอบคุณมากนะแซนครับขอบคุณครับ อืม โอ้โหมีคนติดตามเยอะมากเลยพิษโลกก็มีสวัสดีครับพิษโลก เพลงใหม่นี่เดี๋ยวต้องขอเวลาแต่งซะหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เขียนเพลงใหม่เลย ทำไมยุทธนอนเช้าเหรออืม
เธอบอกให้สาวเอาไปขึ้นซ้อม
หวาน หวานเอาเป๊ปซี่มาให้พี่การหน่อยเร็ว อ่า จันทบุรีสวัสดีจันทบุรีสวัสดีอยุธยานะครับสวัสดีสปปลาวนะครับ โอ้โหคนดูเยอะนะเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคนแล้ว อืม งานเจดีเหรอครับอืม งานเจดีสูตรปากการไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็เจอกันนะครับ อ้ำ <laughs> น้องอ้ำยังไม่นอนเหรออ้ำ อ้ำลอนดอน อ้ำ Come Together นี่พี่ตั้งชื่อวงให้เอง อ้ำเป็นไงบ้างไหนบอกจะมาหาพี่ไม่มา อืมอยู่ลอนดอนขอบคุณครับ เอาพี่ก็เป็นเพื่อนเป็กอยู่แล้วเป็นเพื่อนเป็กตั้งนานแล้วเกือบยี่สิบปีแล้ว เอาข้าวหน่อยเดียวนะข้าวไม่ต้องเยอะนะ ข้าวหน่อยเดียว จะกลับมาไลฟ์เล่าเรื่องการทำคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็เรื่องของ การทำ จะทำธุรกิจนะครับ อ้ามยังไม่นอนเหรอซ้อมกีตาร์เยอะๆนะ คิดถึงน้ำหาพี่บ้างนะ เฟดริกเฟร็ด เฟร็ดจากฝรั่งเศสนะครับเพื่อนเฟร็ด เพื่อนผมเองนี่ How are you <laughs> พอเห็นพี่ไลฟ์เลยเข้ามาเลยอืมขอบคุณมากนะ บอย <laughs> บอยยังไม่นอนเหรอบอย โอ้น้องบอยติ๊ดตีเป็นไงบ้าง ขอให้ติ๊ดตีหายเร็วๆนะบอยนะ เออนี่แหละมากินข้าวไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย เออนี่นี่ วันนี้ผมมีกับข้าวเป็นอันนี้ ดูซะก่อน อ่าน้องอ้าม นี่ ปลากระป๋องกินข้าวกับปลากระป๋อง ดูสิ เป็น Rock and Roll Star เนี่ยกินได้หมดทุกอย่าง อืม ขอบคุณที่รักกันนะครับ ผมจะบอกว่ารู้สึกว่า อารมณ์ดีขึ้นเพราะว่ากินยาต้านเศร้ามาสามวันแล้วนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยตอนกลางวันกินยาต้านเศร้ามา ก็เลยมาไลฟ์ให้ทุกคนได้รู้กันว่ายังไม่ตาย <laughs> น้องบีม ขอบคุณนะครับนี่นี่ ปลากระป๋อง ข้าวกับปลากระป๋อง พี่ปานพี่การเขากินแซเอ่อกินพิซซ่าอยู่ อืม คอนเสิร์ต ยี่สิบแปด ปีจะมีบันทึกการแสดงสดด้วยนะครับแต่ไม่รู้ ต้องพี่การถามพี่การเขาว่าเขาจะ ออกไว้เมื่อไหร่ครับ ขอให้น้องตีหายไวๆนะบอยนะ เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงมาก น้องติ๊ดตีนี่เป็นแฟนคลับพิเศษตั้งแต่ ยังเป็น สาวๆอยู่ตอนนี้ ไม่สบายก็ต้องให้กำลังใจกัน อืม อืม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณที่รักกันนะครับ นี่กินข้าวกับปลากระป๋อง ดูสิปลากระป๋อง อืม อืม อย่าลืมติดตามนะครับที่ เอ่อ TikTok นะครับ ผมเพิ่งมี TikTok เขาฮิตมาตั้งนานแล้วผมเพิ่งมีเนี่ย หวาน หวานมาเอามาเอาตัวแสบไปหน่อยแล้วไป เอาตัวแสบไปนะแล้วก็ไปนอนได้แล้วไปเดี๋ยวพี่เก็บเองเนี่ย TikTok นะครับเสกโลโซหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับ บอยมากินข้าวกันมา โอ้โหลุงบัญชายังไม่นอนเลยลุงบัญชา สวัสดีลุงบัญชาครับ <laughs> ลุงบัญชาเขาเป็นนักถ่ายกล้องคอนเสิร์ตอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะเขาไปถ่ายทุกคนเลย แล้วถ่ายมุมสวยมาก มาโค น้องมาโคใช่ไหมที่ภูเก็ตใช่ไหมคิดถึงนะ จ้าเดี๋ยวพี่ไปภูเก็ตอีกนะขอบคุณมากครับพอแค่นี้ก่อนนะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอย่าลืมนะฝาก TikTok เสกโลโซหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์ที่ TikTok ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย